หนักใจคุณตาล
หนักใจเรื่องอะไรพี่
ก็ผมอะ ไม่รู้จะเลือกใครอะสิ
อุ้ย เรื่องนี้ต้องขยายยังไงครับ
มันมีอยู่สองฝั่งอะ
ครับพี่
ฝั่งหนึ่งก็แบบว่า ให้อารมณ์ หนักแน่น
โอ้โห
อีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าไม่ผูกมัดอะอิสระ
โอ้โห
ผมก็แบบหนักใจมาก
แล้วยังไงต่อทีนี้
ๆก็เนี่ยไม่รู้จะเลือกใครดีช่วยผมหน่อย
แล้ว พูดถึงสาวคนไหนแล้วเนี่ย
เป็นลำโพงคุณตาล สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับพวกเราสองคนในช่วง sounddd
How to ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เขามีท่านะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับพี่เทพนะฮะจะมาคุยกันเรื่องปัญหาหนักอกหนักใจของพี่เทพเขา
ครับ
นะฮะว่าเขาไม่รู้จะเลือกใคร
และอีกหลายคนผมเชื่อว่าก็หนักใจเช่นกัน
เรื่องอะไรครับพี่ขยายความอีกทีหนึ่ง
นี่แหละปัญหาเหมือนกันกับผมนี่แหละ
นึกว่าเรื่องสาว
ไม่ใช่เรื่องลำโพงนี่แหละผมว่าหนักใจพอๆกับผมนี่แหละ
ๆยังไงอะ ยังไงครับพี่
เราไม่รู้จะเลือกใครไง
ระหว่าง
เวลาเจอลำโพง Active ที่มีแอมในตัวกับลำโพงที่เปล่าๆไม่มีแอมในตัวเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนดีโอ้
Active กับ Passive
ถูกต้องครับ
นะฮะขยายความสักนิดหนึ่งสิ Active กับ Passive คืออะไรอธิบายง่ายๆเลย
โอเคลำโพง Active นะครับอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลำโพงที่มีแอมขยายมาในตัว
ครับ
ซึ่งเราไม่ต้องไปหาแอมขยายมาเพิ่มละ เราสามารถที่จะเอา Input นะครับหรือบางรุ่นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงได้เลย มีแอมขยายในตัว
นะฮะ
ซึ่งมันก็ง่ายแหละ แต่ว่าบางทีมันจะ ไปเปิดให้มันดังๆเกินกว่ากำลังที่เขา set up ไว้มันก็ไม่ได้
พี่เทพกำลังจะบอกว่าลำโพงแบบ Active กับลำโพงแบบ Passive ว่าแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไป
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับพี่เทพจะมา How to ขยายความครับว่าลำโพงรูปแบบไหนระหว่าง Active และ Passive เนี่ย
ครับ
จุดเด่นจุดด้อยแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไรเพื่อประกอบการตัดสินใจท่านผู้ชมพิจารณาตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นครับ
ครับผม
เราคงไม่บอกหรอกว่าอะไรดีกว่ากัน
ใช่ครับ
เพราะมันมีตัวแปรที่แตกต่างกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง
การนำไปใช้งานก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ
เริ่มต้นข้อดีของลำโพง Active หน่อยครับ
นี่เลยผมชอบมากๆเทรนกำลังมาเลยนะครับลำโพง
ครับ
Active หรือลำโพงที่มีแอมในตัวครับท่านผู้ชมบางทีมันไม่ใช่แค่แอมอะนะฮะมันก็จะมีไอตัว Equalizer ปรับแต่งเสียงมาให้ด้วยปรับโทนปรับอะไรเงี้ยเหมือนมีมิกเซอร์อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
built in เข้ามาด้วย เราสามารถที่ปรับโทนทุ้มแหลมนะครับเสียบไมโครโฟนคืออย่างเงี้ยเราสามารถทำเองได้ ไม่ต้องพึ่งวิศวกรเสียงมาทำให้ละ เราสามารถที่เสียบปลั๊กนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อสาย
อ๋อ
Input เข้าไปเสียบไมโครโฟนใช้ได้เลยนี่คือความง่ายแล้วก็จุดเด่นของเขา
ครับสำหรับข้อดีของลำโพงแบบ Passive นะครับท่านผู้ชมฮะถ้าเป็น System ที่ เราจะต้องวางลำโพงจำนวนเยอะๆนะเป็นฮอลล์เป็นคอนเสิร์ตนะ
ครับ
เอาไปใช้งานเนี่ยในเรื่องอย่างแรกเลยเรื่องความทนทานเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย
ครับ
นะฮะเพราะเขาแยกแอมป์กับลำโพงนะเพราะว่าแอมป์เนี่ยถูกต้องเพราะว่าแอมป์ส่วนใหญ่ก็จะมีระบบพวกระบายความร้อน
มันอิสระ
นะฮะเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเดินสายสัญญาณเนี่ยได้ระยะไกลๆทำให้มีอิสระในการจัดวางในการ set up เสียง
อ๋อเหมือนที่ผมบอกว่าผมชอบความที่เป็นอิสระอีกฝ่ายหนึ่งก็คืออันนี้นี่แหละ
ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งฮะในการ set up เนี่ยถ้าเกิดเป็น system ที่มีขนาดใหญ่ Passive เนี่ยจะได้เปรียบกว่าในเรื่องของการ control ครับ
อืม
เพราะว่าลำโพงทั้งหมดเนี่ยจะต้องมาขึ้นตรงกับแอมป์และแอมป์ก็ต้องไปขึ้นตรงกับมิกเซอร์ที่เป็น control ที่เป็นส่วนกลาง
อือฮึ ครับ
ที่เป็นหัวใจหลักในการควบคุม
ครับผม
จะทำให้ง่ายต่อการควบคุมและการ set up ครับ
อืม คืออิสระแต่ละอุปกรณ์นี่อิสระว่างั้นเถอะอืม
ถูกต้องถูกต้องข้อดีต่อมาอีกแง่มุมหนึ่งก็คืออย่างที่บอกเขาแยกระหว่างแอมและลำโพงท่านผู้ชมสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ของท่านได้ง่ายท่านมีลำโพงอยู่แล้วท่านอัปเกรดแอมได้วัตต์สูงขึ้น
อ่ะ ครับ อืม
channel มากขึ้นฟังก์ชันมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนลำโพงไปด้วย
อืม อ๋อ อ๋อครับผม
นะ ฮะนี่คือข้อดีของลำโพงแบบ Passive
แบบ Passive นะครับ ทีนี้มาในส่วนของข้อจำกัดนะครับของลำโพง Active บ้าง
ใช้คำว่าข้อจำกัดนะ
ข้อจำกัดนะฮะ
เป็นคนสุภาพดีจังเลยครับ
ข้อจำกัดของเขานะครับเนื่องจากว่ามันมีแอมป์นะครับมี processor มี mix ในตัวเนี่ย นะครับเวลาเราไปใช้งานนะครับในกรณีที่มันไม่มีแบตเตอรี่ นะครับเราจะไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับอะไรต่างๆเนี่ย ต้องหาที่เสียบไฟให้ได้
อ๋อ
ถ้าไม่มีที่เสียบไฟนี่มันใช้งานไม่ได้นะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่ามันไม่ใช่เดินแค่สายสัญญาณไปเข้าลำโพง่นะมันจะต้องมีไฟให้ด้วย
ใช เสียบไฟเลี้ยงด้วยนะครับในกรณีที่ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ
ครับ
ต่อไปเนี่ยนะครับสำหรับการ service เนี่ยคุณก็ต้องยกไปทั้งใบ เพราะว่าทุกอย่างมัน built-in อยู่ในนี้
ครับผม
นะครับต้องยกไปทั้งใบทีนี้น้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยๆละถ้าลำโพงยิ่งใหญ่ก็น้ำหนักก็ยิ่งเยอะ
เพราะว่ามันมีแอมด้วยในนั้น
นี่คือข้อจำกัดเขา ถูกต้องครับ
โอเคครับ
เนี่ยประมาณนี้ฮะ
ในส่วนของข้อจำกัดของลำโพงที่เป็นประเภทแบบ Passive หรือที่ต้องใช้แอมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องแรกเลยชัดเจนที่สุดเลย นะฮะในเรื่องของการ set up มีความยุ่งยากกว่าซับซ้อนกว่านะฮะ
ครับ
และต้องอาศัยความชำนาญ
อ๋อ
ของผู้ set up
ถ้าบุคคลทั่วๆไปไม่ใช่ engineer นี่ก็แบบ
เพราะว่าเราจะต้องคำนวณไง
นี่เลยสิใช่
ต้อง match กันระหว่างแอมและลำโพง
โอ้อันนี้สำคัญมากครับ
นะฮะผู้ที่ set up เนี่ยต้องมีความเข้าใจและประสบการณ์พอสมควรเลย
มีความรู้เบื้องต้นว่างั้นเถอะ
เอาเรื่องง่ายๆนะเอาเรื่องง่ายๆนะถ้าเกิดแอมเนี่ยวัตต์น้อยกว่าลำโพงเกิดอะไรขึ้น
มันก็แบกน้ำหนักไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะ
ขับไม่ออก
แอมก็จะร้อนด้วย
นะฮะกับการถ้าเกิดแบบไปเลือกแอมเอาเรื่องวัตต์อย่างเดียวนะ
ครับ
วัตต์มากกว่าลำโพงอัดซะเต็มที่เกิดอะไรขึ้น
โอ้ก็อาจจะมีความเสียหายที่จากลำโพงได้
แหลมขาดไว้ขาดอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ
ต้องอาศัยความชำนาญนะฮะ
ครับ
โอเค
ต่อมานะครับเราจะมาพูดในส่วนของ Subwoofer บ้าง
ครับ
Subwoofer ก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบหลักๆครับแบบ Active แล้วก็ Passive
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
นะ
นะครับข้อดีของ Subwoofer แบบ Active นะฮะ
ครับ
ก็ลำโพงมีแอมป์นะครับมี processor ต่างๆ มาเรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ engineer ก็สามารถที่ใช้งานได้ เสียบไฟปุ๊บนะครับเลือก preset เสียบ Input เข้า คือมัน match กันอยู่แล้วระหว่างดอกลำโพงแล้วก็ Amplify เนี่ย match กันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปคำนวณอะไรเลย ใช้งานได้เลยเนี่ยความง่ายของเขานะฮะ
อ๋อลำโพง Active กลางแหลมนี่ก็คือมันก็ง่ายแล้วนะ
ง่ายใช่
เรื่องของ preset setup EQ ถ้าเกิดเป็น
ครับ
subwoofer เนี่ยมันเป็นเรื่องของลำโพงที่ให้ย่านเสียงต่ำ
ย่านเสียงต่ำ
มันจะมีเรื่องของการตัด cross frequency
ใช่ ใช่ครับ
โอ้เขาเซตมาให้มาหมดแล้วนะ
เรียบร้อยเลย
ก็ง่ายแล้วก็สะดวกนะ
ง่ายและสะดวกครับ ไม่ใช่ engineer ก็ใช้ได้
ในแง่มุมอื่นๆก็คล้ายคลึงกันแล้วนะ
คล้ายๆกันนะฮะ
ก็สะดวกต่อการพกพาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมครับ
ในส่วนของข้อดีของ Subwoofer แบบ Passive นะฮะอันนี้ยกตัวอย่างในการพูดถึงนะฮะข้อดีของเขาก็คือสัญญาณเสียงที่จะวิ่งเข้ามาที่
Passive ครับครับ
Subwoofer ท่านผู้ชมจะถูกจัดการก่อนนะฮะจะไม่ได้ถูกตัด
อืม
cross ในลำโพงเหมือนกับ Active
อืม
เราจะถูกตัด cross จัดการ Frequency เนี่ยในส่วนของเครื่องควบคุมอย่าง Mixer เราจะสามารถตัด
อ่า
cross จำกัดความถี่นะฮะหรือจัดการเลเวลเล่น EQ เนี่ย
อืมอืมอืม
ในมิกเซอร์ได้ละเอียด
อืม
สัญญาณที่ถูกส่งเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
ย่านความถี่ต่ำที่เป็นย่านที่เราต้องการแล้วก็เป็นย่านที่สะอาด
อ่า อืม
นะเพราะไม่ต้องมาผ่านเนี่ย cross ในนี้
ก็คือเราจัดการมาก่อนแล้วปรับแต่งได้มากกว่านะครับ
ปรับแต่งได้มากกว่า นี่คือข้อดีของเขา
มีความยืดหยุ่น
สำหรับเอาไปใช้ในงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่คือปรับได้ละเอียดจะได้เปรียบกว่าในการจัดการระดับเสียง
อืม ครับ
จัดการกับพื้นที่นั้นๆนะฮะเพราะมันในเรื่องของอะคูสติก
อืม
headroom หลายๆอย่าง
บางทีเขามีเรื่องของ delay อะไรเข้ามาด้วยนะครับ
ถูกต้องนะฮะการใช้งานแบบ Passive จะทำได้ละเอียดกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอุปกรณ์
ครับ
control ที่ท่านผู้ชมใช้ครับ
ครับในส่วนของข้อจำกัดนะครับของ Subwoofer แบบ Active นะฮะแน่นอนคล้ายๆเหมือนลำโพงกลางแหลมเลยฮะท่านผู้ชมนะครับก็คือทุกอย่างมัน built in อยู่ในนั้นเนี่ยเวลาอาจจะเอาไป service อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องนำไปทั้งใบนะครับ
โอ้ซับวูเฟอร์ด้วยนะ
แล้วมันไม่ใช่เล็กๆนะไม่ใช่เล็กๆนะงาน professional งาน
ครับ
PA เนี่ยแบบเบอร์เริ่มนะ15 นิ้ว 18 นิ้วอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วเวลาไปใช้งานข้างนอกเหมือนกันนะครับเราก็ต้องหาแหล่งจ่ายไฟให้เขา นะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นซับวูเฟอร์แบบงาน PA นี่แบบแบตเตอรี่นะ เพราะ
ไม่มี
ไม่เคยเห็นนะฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะนะ
ถูกต้องเลย
แล้วทีนี้เนี่ยมันการที่จะได้ปรับอะไรเยอะแยะแบบละเอียดเหมือน passive เนี่ยมันค่อนข้างที่จะปรับอะไรไม่ได้อยู่แล้วเขา fix มาฮะท่านผู้ชม
มีข้อจำกัด
ข้อจำกัดเขาก็คือประมาณนี้นะฮะ
ในส่วนของข้อจำกัดของ Subwoofer แบบ Passive แล้วกันนะฮะ ง่ายมากๆเลย
ครับยังไงฮะ
คุณจะต้องมีต้นทุนเพิ่ม ในการหาแอมป์
นั่นไง
ที่มีกำลังขับสูง
ให้มัน match กัน
ให้มัน match กันและมีกำลังขับที่เพียงพอที่จะขับซับวูเฟอร์ได้
ครับผม
นะฮะหากใครเล่นลำโพงแบบ passive เนี่ยรู้เลยว่าถ้าซื้อ amp ให้ sub เนี่ยโอ้โหจะต้องเลือกแบบ
คิดหนักเหมือนกันนะแล้วไม่ใช่
คิดหนักอ่ะวัตต์พอวัตต์สูงปั๊บราคามันก็สูงตาม
ตัวละพันสองพันนะฮะ
<laughs> นั่นละฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรารวบรวมมาเป็นอีกแง่มุมหนึ่งในการเลือกลำโพงนะ
ครับผม
ระหว่างลำโพงแบบ Active หรือแบบ Passive ครับแน่นอนครับหากคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะ เข้ามาปรึกษาทีมงานของเราได้ทุกช่องทางครับ
ครับผม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือทางหน้าร้านก็มีให้เลือกให้ชมให้ทดลอง
อ๋อนึกว่าทางหน้าต่างทางประตูนึกว่าทางหน้าต่างหน้าประตู
ไม่ต้องเข้าทางประตูก็พอแล้วแหม นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับเดี๋ยวพบกันคลิป How to คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าพลาดครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ